สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เมื่อนาฬิกาชีวิตของเราต้องรวน เพราะการนอนไม่เป็นเวลาหรือทำงานหนัก จนไม่มีเวลาพักผ่อน แล้วคำว่าสุขภาพดีจะเป็นของคุณได้อย่างไรคะ วันนี้อโรคาวาไรตี้มาตามติดการดูแลสุขภาพของชีวิตแม่ค้า ที่ตลาดสดแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย เธอเป็นคนหนึ่งที่นาฬิกาชีวิตไม่เป็นปกติ จนต้องทนทุกข์ทรมานกับอาการปวดเอวและปวดไมเกรน จนชีวิตปราศจากความสุข แต่วันนี้สุขภาพเธอดีขึ้นแล้ว ไปติดตามเคล็ดลับสุขภาพดีของเธอกับคุณฟ้าอรุณรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
วันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งนะคะ เดินทางมาที่จังหวัดเชียงรายค่ะนะคะ เพื่อที่จะมาพูดคุยกับพี่บัวผัดนั่นเองนะคะคุณพี่บัวผัดค่ะเมื่อก่อนนี้เห็นบอกว่าโอ้โหต้องเจอเจอกับปัญหาเรื่องสุขภาพ
เจ้า เจ้า แม่นนะเจ้า
มากเลย
เจ้า
มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
เป็นไมเกรนขึ้นง่อนปวดหัวบ่อยมาก
ค่ะ มันมันปวดตั้งแต่ตรงไหนคะปวด
ง่อนขึ้นเลย
ตั้งแต่ตรงตรงช่วงบ่าไปจนถึงหัวเลยเนาะ
จ้าหัวเลย
ค่ะ แล้วปกติแล้วเวลาปวดขนาดนี้แล้วเราทำยังไงอะคะ
ต้องหายาพาราพ่อง ยาแก้ปวดพ่อง
ค่ะ ค่ะ
ต้องพกอยู่ประจำ
เหมือนเป็นเพื่อนคู่กายอย่างนั้น
เอ อ ไปไหนไปด้วยขาดไม่ได้ที่มันจะเจ็บมันก็เจ็บขึ้นมาเลย
ค่ะ นึกอยากนึกอยากจะปวดก็ปวด
มันจะปวด เออ
ไม่บอกล่วงหน้าด้วย
บอกเลยลูกมามันปวดมันก็ปวดทันทีเลย
มันเสียตรงนี้แล้วไม่ยอมบอกไม่ยอมเตือนเลยเนาะ
แม่น
นะนะคะ แล้วก็เรื่องของอาการที่บอกว่ามีอาการปวดหลังด้วย
อ่า ขึ้นแอวปวดขึ้นแอวเพราะว่าเขายกของหนักถึงวันถึงวันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเป็นเมก้า
จ้ะวันหนึ่งยกกี่โลคะ
โอ้แป้ก้าหาอันอย่างก็ยกหมดนี่เป็นสามสี่สิบกิโลมันก็ยกสากิโลก็ยก แล้วเป็นปีปี
ค่ะ
บ่มีวันหยุดตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองยันถึงปิกบ้านบ่ายโมงบ่ายสอง
ตื่นตีสองแล้วก็เริ่มยกก็ก็ทำมาโดยตลอด
ทำ ตลอด
กี่ปีแล้วนะคะ
เป็นยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
จ้ะ
ไม่มีวันหยุดไม่พัก
ไม่มีไม่มีวันหยุด
เดี๋ยวนะ ข้างในนี่เป็นเหล็กหรือเปล่าคะ
แต่ต้องหาสิ่งดีๆ เข้าใส่ร่างกาย
โอ้นี่คือเป็นที่มาหรือเปล่าคะที่ทำไมถึงมาดื่มน้ำเห็ดสกัด
เป็นที่มา แฟนมันกินเนาะ
ค่ะ
แล้วเปิ้นว่าแฟนกินสามขวด ว่าอาการดีแดง
เจ้า ค่ะ
โยกหลัวกับหันมาเน็ดมาเนย เอาหลัวไว้บ้านเนาะ
ค่ะ
ก็นี่เฮาก็ว่า เออก็อันเฮาก็เจ็บหัวเฮาก็ลองพอบอ
ค่
เออแฟนซื้อมาสามขวดแรกนี่เจ้าบกินให้แฟนกิน
ค่ะ
แล้วมาขวดที่สี่เนาะขวดที่สี่ซื้อมาสี่ขวดซื้อมาสามขวดนี่เจ้าก็เริ่มกินตัวแต่รู้สึกอาการที่เจ็บหัวนะมันก็แควนไปแควนไปแต่น้อยแต่น้อย
ค่ะ ตั้งแต่ขวดที่เท่าไหร่คะที่ว่าเริ่มหายไปแล้ว
ขวดที่สามค่ะ
ขวดที่สาม
เออ
ค่ะ
จะไม้ไปแต่น้อยแต่น้อย เออ มันก็หมดหมดแล้วก็อื้อมันก็อะไรหานะอื้อมันก็ดีจะอีลูกก็ตัดสินใจซื้อหมสิบสิบขวด
อีกสิบเลย
เออยก
ไม่คิดมากแล้วเนาะ
คิดเลยบ่เสียดายเลย
ค่ะ
หมื่นกว่าบ่เสียดายเลย
ค่ะ
ซื้อยกทีเดียวเลย
ค่ะ
ก็กินมาตลอดแต่รู้สึกว่ามันบ่เนยบ่เพลีย
เจ้า
เอามันลูกเจ้า
ค่ะ
รับน้อย
ค่ะ
ทำงานอยู่ตลอด ไปบ้านก็งาน
ค่ะ ค่ะ
อยู่กาดก็งาน
ค่ะ
มันร่างกายมันเขาเท่าแล้วแก่มาแล้วมันก็ทรุดโทรมลงเนาะ
อืม
ต้องหาที่ว่าตัวช่วยอะ
ค่ะ
แต่ปกตินี่แม่ไม่ได้กินน้ำเฮ็ดนี่ ตอนเก้าโมงสิบโมงนี่จะง่วงง่วง คือว่ากาแฟรีดรีดหมดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้รู้สึกว่าอยู่ได้ อยู่ได้ถึง
ไม่ต้องพึ่งกาแฟไม่ต้องพึ่งตัวช่วยไอ้ที่เป็นชูกำลังแล้วเนาะ
เออ เออ อยู่ได้
นะคะ
อยู่ได้
ค่ะ
ก็คือเป็นน้ำเฮ็ดตัวเนี้ย
ค่ะ
เออ สุสุขภาพของเขาดีก็คือน้ำเฮ็ดตัวเนี้ยที่กินมาได้ตลอดเนี่ย
อืม มั่นใจ
เต็มร้อยเลย
เต็มร้อยเลยนะคะ ถ้ามั่นใจเต็มร้อยขนาดนี้นะคะ วันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งมีของขวัญจากธรรมชาติมาฝากด้วยนะคะนั่นก็คือน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะ
ได้ เจ้า ขอบคุณเจ้า
นะคะจะได้ยิ่งสวยยิ่งแข็งแรงนะคะ
เจ้า
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณเจ้า
สุขภาพดีเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างให้เกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร โดยการปรับสมดุลชีวิตให้ไปในทิศทางเดียวกับนาฬิกาชีวิตของเราค่ะ และนี่ค่ะ ต้นตำรับน้ำเห็ดสกัดมัชรูมพลัสสมดุลสำหรับสุขภาพคุณค่ะ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 089 071 8889 089 071 8889 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ。